สวัสดีครับทุกคน Welcome to JN Chai Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมชายอารมณ์ดีนะครับทุกคนจะพาทุกคนไปพักผ่อนในหมู่บ้านอีต่องนะครับทุกคนซึ่งอยู่กลางหุบเขานะทุกคนนะ ที่นี่น่ะหนาวตลอดทั้งปีเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะทุกคน ก็อย่างอื่นนะเราจะให้ทุกคนดูหมู่บ้านก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็พาทุกคนดูบรรยากาศกลางคืนก่อนนะครับทุกคน อันนี้อากาศหนาวมากทุกคน อากาศหนาวมาก ของปลอม ดี โหสวยนะ สวยนะจ๊ะ สวยมาก Happy New Year เป็นที่แรกเลยนะครับที่ผมได้มาพักผ่อนในต้นปีนะครับที่นี่นะก็เห็น คนรีวิวกันเยอะนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าการเดินทางก็ไกลพอสมควรเลยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโล นะครับพี่ พี เอฟ ซี เนาะเสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนเดินเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะกลับไปกิน ในห้องกันต่อนะทุกคน
จาน มานี่มัน
เอ้ยเจน เขาบอกว่าหมูที่อีตองเนี่ยอร่อยมากเลยใช่ป่ะ
อร่อยมาก
อร่อยจริงวะ
เดี๋ยวลองกินดู เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เรามา
โหนี่ย่างย่างเพิ่งห้านาทีเองนะ
สุกเลย
สุกเลย
เพราะว่ามัน มัน
เพราะ
มันอร่อย
เพราะว่าวันนี้วันพฤหัส
ใช่ฮะ
อุ้ยเตยเพิ่งย่างสุกเลย เจน
ใครจะเล่นมุกกันนะ
ไม่ก็ห้าทุ่มห้าทุ่ม
เออ
ห้าสิบเก้านาทีไง
อ๋อ
ก็จะเที่ยงคืนได้ไงก็เป็นวันพฤหัสไง
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ดิวันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว
อืม
ก็เลยไม่มีเวลามาก
อืม
ต้องรีบรีบย่างแล้วก็รีบกิน เอ๊ะผักสุกแล้วเนี่ย ผักสุกแล้วเนี่ย
ใช่มันโดนน้ำอ่ะ
ไม่ใช่โดนน้ำ
น้ำร้อน โดนอะไร
มันเป็นผัก ที่บังคับให้สุกวันศุกร์ไง งงใช่ไหม ถ้างงไม่ต้องหัวเราะ ถ้าไม่งงหัวเราะ ตัวเอง
อืม
วันศุกร์แล้วทำไมโอ้โหยังแต่วันพฤหัสแล้ว
โหน่ากินนะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวว่าแต่เอาหน้ากินเลย
ผัก
บอกเลยพรุ่งนี้ก็ยังอร่อยเลย
ผักก็ ไงจ๊ะ เราเรากินเสร็จเราก็จะเข้าไปนอนแล้วนะ
ก็คิดว่า เป็นอาหารที่ดีนะแต่ว่ากินเยอะก็ไม่ดี
อืม ใช่
กินน้อยก็ไม่ดีเพราะว่าเวลากินเนื้อก็ต้องกินมัน
ไม่อิ่ม
นี่แหละทุกคนสาเหตุของคนที่ชอบกินมันนะทุกคนนะ จาน จาน จานนอนไม่หลับ เป็นไง
อืม
นอนหลับไหม
หลับ
ฮะ
หลับ
หลับอ่ะ
หลับหลับหลับตื่นตื่น
จะสั่งเจอคนดัง
เขาเพลียแล้วนะ
ขับเพลียใช่ไหมอ๋อ
อืม เองลงไปหักคอมันนะ
ขับรถมาไกลนะ
ใช่ ว่า
จาก็จะกินแล้วนะครับผม
อืม
รสชาติเป็นไงจ๊ะ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะ
อืม บรรยากาศดีนะข้างหลัง
อืม
นู่นเจอภูเขาเลยทุกคน มีแต่ป่านะครับแถวนี้ มีเต็มนะจ๊ะ
อืม
เจอเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยเนาะทุกคน
ความหวานความความเค็มไม่เหมือนกัน
ใช่ ตอนนี้พี่หวังก็ยังอาบน้ำไม่เสร็จนะทุกคน อือจ่าเอ้ยมันน่ากินอย่างวะ อือ
โอ้ดูมองมันเลยเลย เราจะ สั่นให้หมดเลยนะ
อืม อือ หม้อเดียวนี่ ซาเต็มที่นะ
อืม
กินอ๋อใช่หนูนะ กินนะ
นี่เครื่องปรุง นี่เป็นอาหารเช้าของเรา
อ่า
ใช่ป่ะอาจารย์
อ่า
อาหารเช้าของพวกเรา เห็นไหม
อืม ไม่เป็นว่ะ แต่ที่นั่นก็หนาวทั้งปีเลยใช่ป่ะ
อืม
ก็มือกระบอกเนี่ย
อืม
ใช่
บรรยากาศประมาณนั้นอ่ะ
หน้าตลอดปีอ่ะ
อืม
ไปกัน
แล้วก็บอล
เอ
มาเราไปตักกับเขาดูกัน
เรื่อง
วันนี้เราดื้อช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าเราขับรถมาไกล
ไม่คือเขาคือ
อร่อยนะ
มันไม่กินไม่กินหรอก อืม ไม่มีแมวยังไม่กินเลย <laughs> แมวยังไม่กินเลย
อะไรนะ
มันน่าอร่อยจริงป่ะ
อืม
ฉันแบบปืนดุเหมือนกัน
อืม
แต่ว่า แกตอนดีกับบอลบอลเนี่ย
ไก่นะ แต่ว่า
ที่สร้างบ้านนั่นก็สุดยอดเลยนะ
แต่ว่าที่นี่เหมือนเขาสามัคคีกันมากเลยนะเขาผลิตใช้ไฟฟ้าเองด้วย แล้วก็พอใช้ด้วยนะ
อ๋อ
คือก็อยู่แบบ ไกลจากหมู่บ้านมากๆเลยนะไกลจากตัวเมืองมากแต่ว่าเจริญกว่าหมู่บ้านเรา
อืม
แปลกไหมทั้งที่หมู่บ้านเราก็ใช้แต่ไฟฟ้าหลวงเงี้ย
อืม
แปลกนะ ไม่เจริญเลย ที่นี่เจริญกว่าเยอะเลย ทั้งที่
ไปหา
ทั้งที่อยู่ติดพม่าเลยนั่นน่ะ
ต้องไปหาเนี่ยไอ้ หาใครนะวะ
ใช่
หลวงพ่อใช่ปะ
หลวงพ่อ
จะได้เจริญ
หลวงพ่อเจริญ
เจริญพอ แต่จริงผมก็ นิดหนึ่ง แต่ถนนมันเล็กอะนะ
อืมสวยนะ
อ้อย กินกาแฟแต่เช้า อร่อยไหมจ๊ะ
ตื้นเลย
โอ้โหทุกคน อร่อยมาก ที่นี่อร่อยไปหมดนะ
อืม
ข้าวต้มก็ไม่พอ อร่อยจัด ขนมก็ไม่พอ
เมื่อคืน เสื้อกันหนาวโดนน้ำค้างเปียกหมดเลย
ใช่เตรียมมัน
อ่ะมันน่าเข้ามานะ
อืม อืม เราจัด
ไม่น่าเข้ามา
อือหือทุกคนอร่อยมาก อร่อยเลยพี่
มันไปไหนไม่ได้ อืม
รู้สึกเหมือนท้องไส้จะปั่นป่วน
ใช่
อากาศเย็นเลยมันบีบกระเพาะ
อ๋อ
ทำให้
อย่าเบรกเกรงนี่ใส่เสื้อกันหนาวไหม
คอเล็กเอ้ยลำไส้เล็กทำงานหนัก
อืม
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวต้มกินกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปดูชายแดนกันนะครับทุกคน ระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคน
ก็ ภาพเลยนะอาจารย์นะอาจารย์
แล้วช่องที่เป็นระหว่างภูเขาที่ถูกตัดกันไปสองซี่นะทุกคนนะ ก็เป็นช่องทางระหว่างมิตรภาพ อ่า ประเทศเพื่อนบ้านนะครับทุกคน เราก็เดินขึ้นไปแล้วนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับทุกคน ตรงร่องนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศที่เย็นเป็นพิเศษเลยนะครับทุกคนนะ
นี่เรามาดูประเทศเพื่อนบ้านทุกคน ตรงนี้นะเขาไม่ให้ลงไปนะทุกคนน่าจะได้ไปประมาณนี้นะ เพราะว่ามันเป็นของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ได้เดินทางออกมาจากจุด มิตรภาพแล้วนะครับทุกคน ไปกันต่อครับ
ครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยได้มาเห็น
วันแรกก็เหยียบ
อ๋อประเทศเมียนมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อ่า
ใช่พูดถึงในฝันนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วนี่ก็เป็นจุดที่สองนะครับจุดประสานสัมพันธ์ไทยไมตรีนะครับทุกคนนะเราก็จะขึ้นไปแล้วนะครับทุกคนจุดนี้เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็อาจารย์สอนจะเป็นผู้นำทางคนแรกเลยนะครับทุกคน แล้วเราผมก็จะ ตามขึ้นไปนะครับทุกคนนะที่นี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยอัธยาศัยดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะเราก็จะ เขาก็พามาให้เรามาแต่ละจุดเนี่ยเขาไม่จำกัดเวลาเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางที่นะครับที่จำกัดเวลานะผมก็จะทำการวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าเราแก่ขึ้นแล้วนะทุกคนโอ้ยเจ็บเจ็บเข่านะทุกคน นะเพราะว่า เราอายุเยอะขึ้นนะทุกคนนะเราก็อาจจะมีการอ่า เสียดสีกันมั่งนะครับในหัวเข่านะทุกคนนะก็ต้องขออภัยก็เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ระหว่างที่ผมพากเนี่ยอาจจะทำให้ อ่าลมที่ผมพูดเนี่ยไม่เพียงพอนะครับทุกคนนะอาจจะทำให้เสียงออกไม่ชัดนะทุกคนนะแล้วก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูตรงนี้แป๊บเดียวนะครับทุกคนเพราะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเพียงแค่จุดที่สูงที่สุดของอ่าที่เรามานะครับทุกคนนะ ก็จะมีธงชาติไทยแล้วก็คู่รักกับเมียมาไปด้วยนะครับทุกคนนะก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะดูโล่งๆนิดหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวตรงนั้นนิดหนึ่งนะทุกคนนะเราก็จะขึ้นไปตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการดื่มกาแฟนะทุกคนนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ได้กินกาแฟในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็เลยอ่าไม่ได้มากินที่นี่นะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะทุกคนเนาะก็ จะพาทุกคนดูจุดสองธงนี้นะครับนะจะมีธงเล็กกับธงใหญ่นะทุกคนแล้วเรามองลงไปข้างล่างก็สวยงามมากๆเลยนะ
โอเคทุกคนก็พาทุกคนไปดูจุดนี้เสร็จแล้วนะก็เป็นจุดต่อไปกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะไป เป็นไงจ๊ะ
โอ้
อากาศเย็นนะ ตอนนี้เราก็ไทยฝั่งเดียวนะเพราะว่าเราเช่ารถมาก็มีลูกค้าอื่นนะ
เย็นไม่เย็นนะฟันออกโอ้
โอ้คน
ปากไม่ไม่ลงแล้ว
โอเคทุกคนก็ พา มาดูจุดนี้กันต่อนะสวยมาก นี่ สวยไม่แพ้กันนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้ากันนะ นี่ สวยมากจุดนี้ มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะ บรรยากาศดี ชื่อว่าเนอ กุดดอยนะทุกคนนะ เนอกุดดอยช้างเผือกนะทุกคน นี่ยังไงบ้าง ตรงนี้ก็ถึงว่าสวยนะ
สวยครับ
นี่ ทุกคนต้องทาลิปมันหน่อยนะปากให้ สวยมาก ทุกคนเป็นไงพี่
สวย
อากาศมีแดดนะแต่ไม่ร้อน ถ้าร้อนผมไม่แต่งตัวอย่างนี้นะทุกคนนะ ผมว่าดีแบบหนึ่งเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนดูอีกที่หนึ่งนะนั่นจะเป็นน้ำตก เนาะ
น้ำตก
แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เนาะอาจจะมีจุดชมวิวนิ่งนิ่งๆหน่อยๆนะครับทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่น้ำตก
ใช่
น้ำตกก็ไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะก็เราไปชมกันดูนะ
ลอง รอดูกัน
ใช่ก็เป็นทริปแรกของปีปีใหม่นี้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดต่างๆนะว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะครับที่นี่นะเราไปกันแล้วเนาะไป ทุกคนสวยมากลมแรงตลอดเวลาเลยนะ ตรงนี้ สวยมาก โอ้ very good เป็นไงจ๊ะ
แก๊สมันกดนี่เหมือนกัน
ฮะ
ท่อแก๊ส
เอาแก๊ส คืออะไร
ท่อแก๊สไง
อ๋อ
ที่ตรงนี้
โอ้ย เชื่อมต่อกันนี่เหรอ อืม ไปจ้ะ จะหวัง สวยนะเนี่ย สวยปะ
สวยครับ
เจอจริงเลยอืมเจอจริงจริง ครับพี่หวัง นี่ทุกคน มุมนี้ก็สวยนะ ก็ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ดีเลิศเลยนะครับต้นปี เยี่ยม มองลงไปแบบมันมันจะชันมากๆเลยนะ เขียวปั๊บเลย ลมก็มาตลอดเลยนะผมว่า โอ้ จะไปดูอีกที่หนึ่ง ไปต่อไปกัน ไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับพี่ๆเนาะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจุดต่อไปจะเป็นจุดอะไรนะครับเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ จุดชมวิวช้างพลายกันนะทุกคนนะ ทุกที่ทุกคน นี่ก็เป็นจุดชมวิวช้างพลายนะทุกคนช้างพลายนี่ไม่รู้หน้าตาเป็นไงพี่หวัง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะเป็นช้างเผือกมั้ง
แต่ก็สวยนะ ช้างพลาย สวยมาก มันเป็นเขาเรียกว่าภูเขาที่ไม่ค่อยมีแบบต้นไม้ใช่ไหม ไม่ค่อยมีต้นไม้ไม่ไม่ค่อยมีหญ้าสักเท่าไหร่นะทุกคนมันจะโล่งเลยนะครับ ยอดของมันเนี่ยลมน่าจะแรงน่าดูนะจ๊ะนะ ผมว่านะ โอ้สวยมาก สวยสุดๆเลย ทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็พาทุกคนเนี่ยมาดูอ่า ภูเขาช้างพลายแล้วนะครับทุกคนนี่ข้างหลังนี่เลยนะ เป็นภูเขาที่แปลกเป็นพิเศษนะทุกคนนะในปีนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูจุดอื่นแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีจุดที่จำกัดเวลานะโอเคเดี๋ยวผมก็จะสอนกับพี่หวังนะจะไปกันเลยเนาะ let's go
โอเคทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูช้างเผือกกันนะแต่ว่าเราจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะทุกคนเพราะว่ามันหมดเวลาจำกัดในการรับชมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูจุดอื่นกันแล้วนะครับทุกคนเนาะโอเคช้างเผือกก็มีเท่านี้นะครับแล้วเราก็จะไปจ๊อกกระดิ่งกันนะครับทุกคนซึ่งน้ำตกตรงนี้เป็นน้ำตกที่ไหลมาจาก หุบเขานะทุกคนไม่รู้ว่าไหลมาจากไหนนะแต่ที่รู้มันไหลมาจากกลางป่าเลยนะครับพี่พี เอฟ ซีซึ่งระหว่างทางเนี่ยโค้งมากๆเลยนะครับท่านใดจะมาเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยเลยนะครับทุกคนทางมันโค้งมากๆเลยนะครับ โค้งหักศอกเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี เนาะก็โดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับให้โดยเฉพาะคนที่ขับรถคล่องนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจ๊อกกระดิ่งแล้วนะครับทุกคนนะอย่างอื่นเราก็ต้องอ่าให้เขาดูบัตรก่อนนะทุกคนซึ่งเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะทุกคนนะเราก็จะเดินเข้าไปแล้วนะครับเราไม่สามารถจะเอาเครื่องดื่มหรือว่าขนมเข้าไปกินได้นะครับถึงแล้วนะทุกคน
โอ้ทุกคน let's go ไปเล่นน้ำกัน จ้า ไปเล่นน้ำกัน โอ้ ไปเล่นน้ำไปตามกล้องฮะ
ก็ต้องเข้าใจนะครับทุกคน ถ้าผมถ่ายวิดีโอแล้วติดใคร ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะทุกคน ตอนนี้นะผมก็พยายามถ่ายมุมที่ไม่ให้ติดใครนะทุกคน แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่าลูก นักท่องเที่ยวก็อยู่กันทุกจุดเลยนะครับ ทุกคน มันจำเป็นที่ต้องถ่ายนะ เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายก็รอจนมืดก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศมันจะไม่สวยนะครับ ทุกคนนะ ก็ขออภัยนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับ หาก อ่าผมถ่ายวิดีโอติดทุกท่านก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคนนะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะครับเนาะ มันได้เล่นน้ำนะอากาศมันหนาวนะทุกคนโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วนะพี่พี เอฟ ซี เนาะ ก็ดูน้ำตก กระดิ่งเสร็จแล้วนะทุกคนนะเฮ้ยน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง กระดิ่ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินกลับแล้วนะจ๊ะนะ
แล้วเจอกันใน อี พี สอง นะครับทุกคน เพราะว่า อี พี แรกก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ